สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มาเฮามากินตำข้าวปุ้นกันยามแลงพี่น้อง เบิ่งเศษข้าวปุ้นเฮาพี่น้อง มาเด้อ เป็นแซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผักเฮาก็บ่มีหยังหลาย มีแต่สลัดกับผักบุ้งเนาะ ผักเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ บังบ่
เอามือเลยบ่
เออ เอามือโลดแหละ มาเด้อค่ะ มากินตำเด้อ
กูเห็นมันพริกกูยังย่านแหละ
มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง
เออ ปลาซิว
กินกับลูกชายมื้อนี้
บ่ ปลาซิวน่ะมัน นี่แหละ บ่ ปลาซิวน่ะมีกุ้งนำน่ะ
จานมาหนึ่งบ่
มาหมกหม้อใส่ผัก
เอาไปจานมาห้อง ตัวน้อยเดี๋ยวมาเผื่อนะ
กินหรือเปล่า ฮะ กินบ่
เออ แคบหมูก็มีได้กินบ่เนี่ย
กินมา มา มา กินมาเลย
คือบอกมาเผื่อเลย
ติดปากไหม มันคาคอบ่ ยากเลย
ปิ้งหมูเนาะพี่น้อง ปิ้งสาย กับเอ็นหมูพี่น้อง แคบหมู เอาให้น้องกินแล้วเนี่ย แคบหมูเนาะ มันบางเลย
ในจานแคบหมู โอ้ย กินเต็ม
กินอยู่บ่ น้ำเขาอยู่พี่ <laughs> น้ำลูกอยู่พี่
ปวดข้างกระต่ายนี่ ย่ำได้ปวดข้างกระต่าย
เฒ่าแห้งแล้วเนาะ
โอ้ย นกแต่เวียนก็คือบ่ค่อยออก
อยากจ้างบ่
มีลมติ๊กติ๊กอยู่ มันเด็ดเปล่าน้ำไอ้หอยไป หอยเอาแคบหมูให้น้องเนี่ย เอาไหมลูก ยกเอา ยกเอาจักสี่ห้าอันนี่ เออ ยกเอาโลด
มึงเทออกแล้วเอาให้น้องมันเป็นถุงอ่ะ โย เห็นกินหยังกะอยากแล้วเนาะเด็กน้อย
เมื่อขึ้นกินนมไปกันเนาะ นอนพอแล้ว ตอนนั้นแหละ
พอแล้ว
ไม่เท่าเมื่อมันนอนอยู่เลย
บ่
เออคืนนี้แต่เป็นเก่า
หน่อยๆนะเว้ยใส่เตะบานยังบ่ทันฮอดเลย
แม่กับอ้ายกินบ่ได้ ตัวละเพิ่นเผ็ด
มันสิเบิ่งเตะ
7 โมงป่าย
เบิ่งบ่
นะ
มันเบิ่งเตะบานบ่คืน
เออ
อันนี้ก็อันนี้เพิ่นอยากเบิ่งเขาว่าเศร้าๆเขาว่าเออเบิ่งลูก
7โมงป่าย
ไอ้หมดเขาเลย
พอมันมี
สั่งขนมเลย
5 โมง
กูนั่งลงกันนี่ก็ฮอด11โมงคืนนี่ยังบอกตอบมันได้
นะ
เมื่อ
11
ตอบมันเมื่อก็11โมง11 โมงปลายแหละ
มีครู คืนนี้ครูสุดท้ายครู2 โมง เบิ่งตังแรกเข้าไปนอนลืมบาดสัตว์จนฮอด5 โมงโอ้ย
มีบ่
บ่ได้เบิ่งได้เบิ่งตังเดียวซับโอ้ย
ว่านะ
เอากินดีแต่เนาะ
เอามึงเอามึง
เอาไปแล้วลูกเอาไปน่ะ
เอาไปถมบาดนี้ มันยังกินเพชรหลายเดี๋ยวออกฮอดฮู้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 
แม่ก็ได้เท่านี้กินเป็ดก็บ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้ได้กินแต่ได้น้อยเดียวใส่ห้องอยู่นี่
อ้าวเกี่ยวบ่อยู่
กินน้ำเขาบ่ได้อย่างว่า
พักสัน
มันกระเพาะลม ยุงกัดเลยลูก อยู่ในเฮือน บ่ได้มีดินมันในฮ้อนในใช้มันมีดินนี่มันเย็นนะ ในเฮือนมันมีดินมันเลยฮ้อน ค่ำมากก็ยังฮ้อนอยู่ อันนี้มันฝนตกใส่มันเย็นเย็นนะมันยามหนา
น้ำมันสุกดินมา บักบุญมีนะมันสวดดินใส่วงมาใส่นี่ มันได้เป็นอันนี้อยู่ยากหัว เออมันเสียหญ้าแม่แหละมันเสียหญ้าว่าเป็นบ่ก่อนเพราะว่าอย่าเสียหญ้าบ่ต้องเสีย ข่อยบ่เห็นมันเฮ็ดเลยนะมันเสียหญ้าดิ มันเสียมันเพราะว่าบ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเสียหญ้า มีแต่ตัดเอาละหญ้า เสียมันแห้งลุกลงลงเนาะ เสียบ่ได้
มันไปกี่ตรง
แต่ที่มั่งพอเฒ่าเราปูอะ ปูบ่
เผ็ดบ่
บ่มีลมใส่กับไข่อยู่มีลมจะที่ ลมกับคนนี้ ไปเมื่อบ่วันนี้ ไปตั้งตู้เฒ่าเด้อ
ใส่ไฟในเฮือนบ่
ไปไป
ทำเลย
ตั้งตู้เฒ่าเด้อ
เอาใส่ไฟ
ตั้งตู้เฒ่า เออเอาเลยแหละเอาเลยแหละไป ตั้งตู้เฒ่าเด้อ แม่ บอกไปกันลงไปกันลงไปแม่ก็เด้อแม่
เมื่อใส่ละ
เมื่อละบ่
เมื่อหนาจะมาใหม่เมื่อไหร่เมื่อวันนี้หนามาใหม่
บ่เผ็ดมันเลยเนาะ ไม่ได้กินเนาะ เอามาเบิดนั่น
ได้โพด
แบ่งครึ่งกันได้จานมึงอ่ะ เอาไว้ที่จานเถอะ สลัดเบอร์กรอบ
เวกรอบก็ได้อยู่
มันอยากเบิด
เอา หยุดคลิปก่อน หยุดก่อน หั่น บ่จืด
แคบหมูนี่ หยาดมือกันเลยพี่น้อง <laughs> อยากบ่
อันนี้เอาไว้เฮ็ดหยัง ไว้ให้หมากินซะเป็นหยัง
คลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี